อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือร้อยธรรมคำสอน โดยพระเมธีวชิโรดม หรือท่านว.วชิระเมธี ความดีที่สมบูรณ์แบบ การทำความดีนี่จะมีหลายวิธี แต่ถ้าสรุปให้สั้นก็คือ ศีลเป็นคนดีในเชิงพฤติกรรม สมาธิเป็นคนดีในเชิงจิตใจ และปัญญาก็คือการเป็นคนดีในเชิงการเข้าใจโลกและชีวิตอย่างถ่องแท้ ถ้าเรามีศีล มีสมาธิ มีปัญญานี่ เราได้ทำความดีสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว ศึกษาโลก ศึกษาธรรม มีคนจำนวนมากที่ได้รับการศึกษาเป็นอย่างดี แต่ว่าการศึกษานั้นไม่ได้ทำให้เขาเป็นคนดี การศึกษากลายเป็นเครื่องมือในการทำให้เขาเป็นคนเลวได้อย่างแนบเนียน และก็แยบยลมากกว่า เพราะฉะนั้นลำพังการศึกษาทางโลกอย่างเดียวไม่พอ ต้องเอาการศึกษาทางธรรมเข้าไป หลักของการนึกไกล หลักของการนึกไกลมีอยู่ว่าทุกๆครั้งที่เรากำลังจะได้อะไร ให้ถามต่อไปว่าแล้วคนอื่นเสียอะไรไปบ้าง แล้วคำถามประจำวันของเราก็คือ อย่าถามว่าฉันได้อะไร แต่จงถามว่าแล้วฉันจะให้อะไรแก่คนอื่นได้บ้าง เพียงเพราะผลประโยชน์ การกตัญญูต่อชาตินั้นทำได้ด้วยการไม่แตกสามัคคี ณ เวลานี้คนไทยกำลังอกตัญญูต่อชาติไทย เพราะเราแตกสามัคคีกันเป็นเสี่ยงเสี่ยง เสี่ยงไปหมดเลย ไปกันคนละทิศละทางหมดเลย อะไรทำให้เราแตกสามัคคี ผลประโยชน์ ผลประโยชน์คำเดียวเท่านั้นเอง ความสามัคคี ความสามัคคี สุขา สังคัสสะ สามัคคี ความสามัคคีคือวิธีที่จะทำให้หมู่คณะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะถ้าแตกสามัคคีเมื่อไหร่ก็วุ่นวายกันเมื่อนั้น ทรัพยากรมีอยู่จำกัด ในการบริโภคทรัพยากรเราจะต้องตระหนักรู้ความจริงอยู่อย่างหนึ่งว่า ทรัพยากรมีอย่างจำกัด แต่ตัณหาของเราไม่จำกัด ถ้าเราวิ่งตามตัณหาโลกจะพังทลายก่อนที่เราจะตายเสียด้วยซ้ำ ฉะนั้นเมื่อทรัพยากรมีจำกัด เราก็ควรจะจำกัดความอยากของตัวเอง ใช้ชีวิตด้วยความจำเป็น อย่าไปใช้ชีวิตด้วยความอยาก โลกทั้งผองพี่น้องกัน โลกทั้งผองพี่น้องกัน อย่าไปติดอยู่ที่ศาสนา ชาติ ลัทธิ ผิวพรรณ วรรณะ สีเสื้อที่เราสวมใส่ แต่ให้ก้าวข้ามเปลือกของความเป็นมนุษย์ เหล่านี้ทั้งหมดไปถึงคุณค่าที่แท้จริง ที่อยู่ในใจของเราทุกคน คิดได้อย่างนี้เมื่อไหร่ เราจะเป็นคนที่มีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุด ตาข่ายของอคติ คนไทยนี่มันรักคนไทยได้ทั้งประเทศแหละ เราเป็นสยามเมืองยิ้ม เป็นพี่น้องกันตั้งแต่เชียงรายถึงสุไหงโกลก แต่พอเราเลือกข้างใจของเราจึงแคบเข้ามาถนัด เราเลือกเชื่อเฉพาะสิ่งที่สอดคล้องกับแนวคิดของเรา เราเลือกคบเฉพาะคนที่คิดเหมือนกันกับเรา นั่นทำให้เราตกลงไปอยู่ในตาข่ายของอคติ คนไทยอย่าใจแคบ ถ้าใจของเรากว้างเราจะรักคนได้ทั้งโลก แต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา คนไทยนั้นใจแคบนะ ใครที่เห็นต่างจากเราเราไม่รัก ใครที่ศรัทธานักการเมืองต่างจากเราเราไม่ชอบ ใครที่สวมเสื้อต่างจากเรา เราพร้อมที่จะลุกไปเข่นฆ่ามัน เป็นกันถึงขนาดนั้น เราแย่งชิงสิ่งสมมติ เรารักผลประโยชน์มากกว่ารักชาติ ต้องให้คนเล็กคนน้อยตายอีกเท่าไหร่ เราจึงจะสำนึกว่าผลประโยชน์ที่เราแย่งชิง แท้ที่จริงมันเป็นสิ่งสมมุติ แต่เพราะผลของการแย่งชิงเงินทองข้าวของ ซึ่งเราเรียกมันว่าผลประโยชน์นี่ ก่อให้เกิดการฆ่ากันระหว่างคนไทย คนเหลือกรรม เมืองเหนือเราเรียกคนที่ไม่ฟังแม้พระพุทธเจ้าว่าคนเหลือกรรมนะ คนเหลือกรรมคือมันดื้อจนฟังใครไม่ได้ รากดินแห่งทิฏฐิมันแข็ง รดน้ำลงไปนี่มันซึมไม่ถึงรากไม้แล้ว ทิฏฐิหนา ตัณหาเยอะ เหมือนกำแพงเมืองจีนอย่างนี้นะ พระพุทธองค์ก็คงเห็นแล้วว่าเหลือบ่ากว่าแรง
กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน เรื่องร้อยธรรมคำสอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์